ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า อิทธิพลของเลขฮวงจุ้ย พลังคนที่รวมอยู่ด้วยกันนั้นแม้จะสำคัญขนาดไหน หากนำมาใช้ไม่เป็นก็ไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งท่านอาจารย์นำความเป็นหนึ่งของสิ่งเหล่านี้มาช่วยลูกศิษย์ให้มีชะตาที่แข็งแกร่งด้วยวิธีต่างๆ เท่าที่ท่านอาจารย์จะสามารถทำให้ได้
อิ่มนะ
อยู่กี่คนครับ
3 คนค่ะ
ต้องนอนเตียงเดียวกัน มีซากีคนเดียว โอ้โห ดวง
โหเออสุดยอดตั้งใจปะเนี่ย
นะ ฮะ
ลูกอะ
มันจะตั้งใจได้ไง
ลูกอะ
มันต้องตั้งใจตั้งแต่มีสามีแล้ว เลือกเลขหรือเลือกคน
ตั้งใจเลือก
<laughs> โอ้ยสุดยอด
เออสุดยอด
แล้วเป็นไงอ่ะ
ดีขึ้นมากค่ะ
เออ เห็นผลไหม
ก็พอยิ่งมีลูกก็ยิ่ง
ก็นั่นไง
ค่ะ
ก็ถึงบอกว่าสุดยอดไง
อืมสุดยอด
เนี่ยอาจารย์ดูอย่างนี้อาจารย์ก็บอกสุดยอดแล้วอะ ใช่ไหม ถึงบอกนะเนี่ยว่ามาเที่ยวเนี้ย
เมื่อกี้ก็369อันนี้168
พอเจอ369วิกฤตเป็นโอกาสไปเลย
อืม
แต่ว่าได้น้อย
อืม น้อยไปเยอะ
ได้น้อยไป น้อยไปประมาณ100 เท่า
นั่นไงว่า
อืมเดี๋ยวนะเขาเหมือนชีวิตนี้เขาได้แค่10% 20%ของที่เขา
ก็แค่เขาอยู่สบายๆดีกว่าคนอื่น แต่ว่าเขาไม่ได้เป็น เศรษฐี
เหมือนคนเห็นแต่แม่น้ำอ่ะคิดว่าเออโอเคยังไม่มาเห็นทะเลอ่ะ
อืมอืม
ไม่งั้นจริงๆเขาได้ใช้ คือเขามีบุญนะแต่เขาไม่ได้ใช้บุญที่เขามี
อืม
พูดแล้วฟังออกไหมเนี่ย ของกองเต็มหน้าเลย แต่
ไม่เอื้อมคว้า
ไม่ได้ไปเอามาใช้
เพราะว่า เขาก็มีบุญจริงๆ เพราะว่าคิดดูว่าก่อนหมดยุค8อีกนิดเดียวแล้วเวลา8กับ9ยังเหลื่อมกันอยู่เหมือนที่อาจารย์บอกเขาก็บังเอิญระลึกเขาก็ระลึกถึงอาจารย์ขึ้นมาได้ซะงั้น
ก็นั่นไง
แล้ว 10 ปีนี้เขาไม่เคยไปเรียนเพิ่มเลยนะ
ไม่
ไม่เคยไปไหน
มันมีนั่นกันเขาเรียกว่ามีบุญสัมพันธ์
ค่ะ
ที่นั่งอยู่ดีๆไม่ได้จะดูฮวงจุ้ยไม่ได้จะดูอะไรอยู่ดีๆอาจารย์ก็เด้งขึ้นมา
อืมอืมค่ะ <coughs> หน้าเพจของอาจารย์นะ
คือเขาเข้าใจว่าทำบ้านแล้วทำฮวงจุ้ยแล้วนั่นคือทำแล้ว
ทำแล้วจบแล้วพอแล้ว
ใช่
แต่มาดูแปลนแล้วแบบโอ้โหแปลนยุคดั้งเดิมมากยังตี 9ช่องอยู่เลยอะ
ก็เขาบอกไงเขา พอดีพอดูเสร็จเรียบร้อยศึกษาตามมาปั๊บตอนนี้เขามองอยู่เขาบอกเขามองแซกีอยู่
อืม มองนานกว่านี้ก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน ก็พูดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วบอกว่าวันที่
2 มีนา
ไม่เข้าเดือนมีนานี้แล้วมันไม่สามารถจะพยากรณ์หรือวิเคราะห์อะไรได้แล้ว เพราะว่ามันไปเหยียบระหว่างเส้น ที่มันจะขาดไม่ขาดเราไม่รู้แน่ exact วันไหน
อันนี้จะว่าไปแล้วมันเหมือนอยู่ในเขต evil line อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ใช่
พลัง
ก็นี่ไงมันผันผวนไง คือถ้ามันอยู่ฝั่ง8มันก็ยังเสถียรอยู่ฝั่ง9ไปเลยมันก็เสถียรอีกแบบนึงแต่เป็นแต่เพียงเพราะมันด้อยค่ากว่าเท่านั้น บ้าน3ไม่เป็นคุณกับผู้ชาย นี่ถ้าไม่ได้มีลูกมาคุ้มครองนี่ มันก็ไม่ได้อีก แซกีมาถึงลูกมาถึงครอบครัวทางฝ่ายเราแต่มาไม่ถึงสามี สามีอยู่บ้านนี้ก็ไม่ดี เข้าสู่ยุค9ก็ไม่ดี พอเข้าสู่ยุค9เขาเป็น69อยู่บ้านนี้ก็เป็น63ทั้ง5ผีก็มรณะ นี่ถ้าไม่มาดูให้สงสัยเข้าสู่ยุค9นี่
จะเซ
ต้องมีปัญหาแน่เลยเพราะว่า ผู้นำเป็น6
ค่ะ
ผู้นำเป็นมรณะ
69ก็จะเป็นมรณะ
แล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ตำแหน่ง5ผีของที่บ้านนี้ซ้อนกัน2ครั้ง ซ้อนกัน2ครั้ง ถ้ารู้วิธีแก้แก้ทีเดียวแต่ได้2ทีแต่ถ้าไม่รู้วิธีแก้โดน2ที เนี่ยต่างกันตรงนี้ เพราะนั้นถ้ายืนคนละฟาก แก้ทีเดียวแต่วิกฤต2วิกฤตเกิดเป็นโอกาส กับยืนอีกฟากหนึ่งไม่ได้แก้โดน2ที ห่างกันแค่ไหน
อืม
แต่ทิศทางบ้านมันผิด ทิศทางบ้านนี้เป็นบ้านยาจก
ค่ะ
เป็นบ้านกับตาลปัตร เป็นบ้าน7ไง ข้างหน้า คู่ดาวมันไม่ได้แล้วโดนวงล้อมหมดเลยซอยตันหลังบ้านตัน ทำไมไม่เปิดโอกาสให้สามีบ้างทำไมถึงจะตัวเองถึงจะทำแสกีเพิ่ม
มาคือหนูอะเชื่อแล้วทำจริงนะคะแต่เขายัง
อ๋อ กลัวใจใช่ไหม
ต้องให้เขา
ไม่อาจารย์แนะนำ คือตอนนี้ คุณน่าจะเข้าใจความโชคดีของคุณความมีฮวงจุ้ยที่ดีของคุณมันเป็นความโชคดีที่เกิดจากคนมารวมกัน
ค่ะ
แต่ใน20ปีนับจากนี้ไปเนี่ยนับจากตุลาที่แล้ว ไล่ไปเรื่อยๆ สามีจะไม่แข็งแรง ลูกไม่แข็งแรง คุณนะยังโอเคอยู่เพราะคุณมีแซกีคุ้มด้วยแล้วคน8เข้าสู่ยุค9ถึงจะ ถอยแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบคนอื่นที่หัวทิ่ม เพราะว่าไฟมันยังไงมันเนี่ยต้องส่งให้ดิน คน8มันเป็นดิน แต่เขาอะ เป็นโลหะ เข้าใจนะเป็นโลหะ แล้วก็เป็น6มันจะไม่ คือมันยาวถ้าเผื่อเราไม่รู้ก็เราก็ไม่ต้องคิดมากแล้วถ้ามันปี2ปีมันก็ผ่านแต่นี่มัน20ปี มันนานเกิน ใช่ ครับตรงนี้คนจะไม่รู้ว่าเวลาพอเข้าสู่ภาวะนั้นแล้วเนี่ย มัน ไม่ใช่มืด8ด้านเนาะ มันมืดแบบ global เลย มองล่างมองบนมองซ้ายมองขวามันไม่มีทางออกเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่อง ของจักรวาลครอบเอาไว้ ไม่ว่าจะแก้อะไรก็แล้วแต่เมื่อเข้าสู่ประตูนี้แล้วเข้าสู่พลังนี้แล้ว ไม่มีวิธีแก้ ถ้าแก้โดยวิธีธรรมดาไม่มีทาง มันต้องคนที่ รู้ช่องทางรู้ประตูเปิดให้ถูกมันถึงจะไปได้ เนี่ยอันเนี้ย บอกก่อนวิเคราะห์ให้ก่อนแล้วก็จะต้องไป คิดเอาเอง คือมันดีมาอย่างที่คุณบอกว่ามันดีมากใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย ในองค์ประกอบของความดีมากมันเริ่มมีจุดบอด มันไม่ใช่ เราคือ168นะมันแยกกันคนนี้1คนนี้6คนนี้8ใน168เนี่ย นะมันดูเหมือนดีใช่ไหมแต่ว่าเวลาพอ9เข้ามาแทรกปั๊บเวลาพอ separate ปั๊บ มันก็จะมี19 69 89แล้วถึงค่อย เข้ามาเรียง พอเวลาค่อยเข้ามาเรียงมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอน8เนี่ย คือมันไม่ใช่ดาวมงคล มันเป็นตัวที่อ่อนที่สุดถ้านับความเป็นมงคล เวลาที่เราจะเลือก พื้นที่มงคลเราจะเลือก1689แต่ถามว่าถ้าเลือกได้เนี่ย9เราไม่เอา เป็นตัวสุดท้ายของความเป็นมงคลที่เราจะเลือก ถ้าให้มันเป็นตัวเสริมโอเคแต่ถ้าให้เป็นตัวเลือกที่จะเลือกมัน ต้องเป็นตัวสุดท้าย เราต้องไปเลือก1 6และ8แล้วใน1 6 8ตัวที่มาที่สุดก็คือ8ตัวที่รองลงไปก็คือ6และตัวสุดท้ายคือ1และตัวที่เราหลบที่สุดคือ9เห็นไหมมันก็ยังมี เรียงอีกซึ่งอันนี้ต้องเข้าใจแต่ว่า คนทั่วไป แค่เขาสอนมาเนี่ยไอ้คนที่สอนเนี่ยมันยัง แยกไม่ออก มันอ่านตัวเลขเป็นชุดแต่ว่ามันไม่ได้ดูองค์ประกอบ
อืม
เป็นอย่างนั้น
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าเขาไม่ได้รู้ลึกซึ้ง
ก็ใช่ไง
ในเลขแต่ละตัวแล้วก็เลยไม่
ก็เขาไม่ได้ไปเรียนมาจริงเขาลอกมา
มีมิติอื่น
มันจะไม่เหมือนกับทีมงานทีมงานต้องเดินตามอาจารย์10 ปี นะพอบางอย่างนี่แค่อาจารย์ชี้ไปมองหน้ากันรู้แล้วอะไรเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว อันนี้ก็คือ เรียนเฉยๆไม่ได้ต้องเจอของจริงอ่ะ
อืม
ไม่งั้นก็เหมือนกันหมดดิ ไม่ต้องทำอะไรปริ้นออกมาเอาไป
<laughs>
จบ
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่ไงมันจะไปปริ้นได้ไงโอ้โห ไม่เหมือนกันเลยสักอย่าง อ่ะ เจ้ารวย
เอาไงดีคะ
เจ้ารวย
คือครัวเนี่ยเขาพยายามจะทำเป็นครัวนอก
เดี๋ยวก่อนถามก่อนเธอบอกเธอจะทำแซกี
ใช่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งอ้าว
เข้ามาอยู่
เธอจะทำแซกีอะไร
เคยคุยขอคุณโอสอบถามไปค่ะว่าได้ไหมคือห้องของเขา
มีไหม
ตามตะปู
เชิญเลย <laughs> ได้หลายต่อ
ค่ะเพราะอยากทำ
แต่อยากให้ คือได้เท่ากัน แต่ได้มากกว่า อยากให้เธอไปทำแทน ลูก
ตรงไหนคะ
เอาลูกเข้าตู้
ใช้ชื่อลูกทำแต่ตัวเองก็ไป
เธอได้เขาได้ ลูกได้
เลข
ซึ่งคนที่อาจารย์ห่วงเนี่ยพ่อกับลูก ถังแดงใส่น้ำ
ที่
ใช่อันนี้ก็ฉบับนั้นหมอเคยไปที่ห้องผ้า
ทั้งทางโลหะเหรอคะ
อืม
ทางโลหะเหรอคะ
อืม
สีแดงนอก ใส่น้ำ
แดงนอกโลหะในน้ำ ไว้ที่ W2
W2
โอ้ตรงหน้าประตูเดะเลย
หน้าประตูเกินไปไหม
ไม่ได้ใช้ W3 แล้วกัน
อืม
แต่มันจะเป็นฝั่งเสือ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรผู้หญิง
อาจารย์คะ W2 เนี่ยได้เบียดตรงนี้ค่ะ
ไม่มันเป็นบ้านผู้หญิง คนที่มี
อาจารย์คะ W2 ตรงนี้ได้ไหมคะ
ก็เครียดไปเข้าห้องน้ำก่อน เครียดเพราะอะไรบ้านนี้เป็นบ้านกับตาลปัตร
ครับ
เขาได้น้อยไปมาก ขนาดได้น้อยไปก็ยังแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของ168มากๆเลยน้อยไปมากๆเลยเพราะมันกลับตาลปัตรหมด คำว่ากลับตาลปัตรก็คือกลับทั้งชีวิตแล้วก็กลับทั้งการเงิน แล้วเป็นบ้านมรดก ในยุค9ที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นกับ ระบบช่องท้อง แล้วก็ไต8มงคลลิง แก้บ้านแก้คนบ้านดาวปกติ ดูครัวดิทำโหลสูให้เขาแล้วก็ทำน้ำที่นี่ให้
โต๊ะอาหารทุกวันนี้ยังไม่มีโต๊ะอาหารนะคะ นั่งที่นี่ดูทีวีกินข้าว
<laughs> ทำไมไม่เอา โต๊ะอาหาร
ไม่ค่อยได้กิน
อะไร
ค่ะ
ไม่ค่อยได้กิน
ไม่ค่อยเขาเรียกบางทีก็ต้องอยู่
มาถึงบ้านก็ค่ำแล้ว
ใช่ค่ะเราทานที่
แต่มันต้องตั้งไว้ไง เป็นสัญลักษณ์
ไม่มีก็ต้อง
เราไม่ได้กินเราก็ตั้งไว้ตั้งไว้เสร็จแล้วทำผลไม้5ธาตุวางไว้
ทำแค่โต๊ะ
เป็นสัญลักษณ์ของการมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้
ค่ะ
ถึงเราไม่ได้กินแต่ว่าเราก็เอามันทำเคล็ด
ค่ะ
รับประกัน มีกินมีใช้มีเงินมีทองไม่มีหนี้สิน อาถรรพ์หนึ่ง สมบัติเจ้าสมุทรหันไปหน้าบ้าน ประสาน14สมปรารถนาเนี่ยถ้าเธอเข้าใจ ดาว วิชาดาวตัวเลข หรือเนี่ยแค่ฟังจากที่อาจารย์พูดอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเธอมาเทียบกับชีวิตเธอแล้วเธอจะรู้ว่า ฮวงจุ้ยมีจริง
ใช่ค่ะอันนี้หนูเชื่อจริง
<laughs>
หนูเชื่อจริงจนทุกคนว่าหนูบ้า
แต่เรารู้อ่ะ นี่คาถาแต่ละคนที่อาจารย์ให้นี่สายมูแต่ที่แต่ละคนที่อาจารย์ให้นี่ให้ตามดวงชะตานะ
อืม
เธอสังเกตเห็นไหม
เฉพาะบุคคลเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฉพาะคนเลยมันอาจารย์จะต้องดูว่าความปรารถนาเขาอะไรดวงเขาเป็นยังไง
อืม
จะต้องในคาถาที่ให้นี่มันจะต้องแก้กรรมเวรเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาไปแล้วไม่ต้องไป ใช้ให้เสียเวลา
อืม
โอ้ยที่ผ่านมาแบบบอกว่าดีดีมากนะตอนนี้ถ้าทำตามนี้ สวดตามนี้มันจะโคตรโคตรดีมากๆภูเขาทองคำติดยาถ้าได้เอาอาถรรพ์7ให้เขาดีกว่าเอาอาถรรพ์7ด้วยเพราะว่า
อืม
มันต้องให้เขามีกิจการเพิ่มขึ้นนะ เวลามันก็ริบหรี่ริบหรี่เหลือเกิน เราก็ไม่อยาก ให้ อยากหยุดเวลาให้อยู่ตรงนี้
นั่นนะ
แป๊บเดียวเนาะ
แปดผ่านไปแล้ว
ใช่
แป๊บเดียวจริง
ดูเพิ่มเติมเลย10
เห็นไหม
กว่าปีเลย
แล้วเนี่ยยังไม่ทันไรเลยจะเข้าเดือนที่3แล้ว แป๊บเดียวเอง เนาะ
มาเจออาจารย์ตอนต้นยุคแปดตอนนี้ปลายยุคเสือแล้ว
ระเหยลอยชายไม่ได้เลย
เราก็ทำอะไรมาเยอะแล้วแหละ
ว้าว
ก็ถือว่าเราช่วยคนมาเยอะแล้วแหละ
ผ่านอะไรมาเยอะ
เอาแค่นี้
สรุปท่านอาจารย์จะให้ ทำแซกีให้ผู้ชายเขาทำ
คือต้องให้ มีความเชื่อมั่นเต็มที่ก่อน ต้องเห็นแบบชัดเจนก่อน
นี่ก็รอไป
นะ แต่ว่า ไม่รู้นะถ้าเป็นคนที่ จริงๆถ้าฟังวันนี้แล้วก็เทียบกับ ตัวเองที่ผ่านมาแล้วกับที่อาจารย์พอมาเดินเดินดูเนี่ย มันก็น่าจะได้ข้อสังเกตอะไรบางอย่างแล้วล่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะโฟกัสถามเฉพาะใกล้เคียงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ขาดอะไรแล้วมั้งก็ผู้ชายนี่แล้วแต่ว่าเป็นห่วงนะ คือมันจะเหนื่อย20 ปีอ่ะ